สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Atlantica นะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำว่าเพื่อนๆจะเวลตัว Mercenary ยังไง ในเมื่อตัวละครหลักเลเวล 180 แล้ว ยังหาทางออกไม่ได้ คลิปนี้เราจะมาบอกเคล็ดไม่ลับการได้เลเวล Mercenary มาแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆถึงเลเวล 180 แล้วนะคะ โดยที่ตัวละครหลักเลเวลโดดโดดเลย แล้วไม่รู้ว่าตัวละครรอง Mercenary จะเวลยังไงดี รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆใช้เงินแก้ปัญหากันนะคะ ในส่วนแรกของการได้เลเวลนะคะ ให้เพื่อนๆทำ quest เลเวล 180 นะคะ ซึ่งเป็น quest รายวัน โดยเพื่อนๆจะต้องไปที่ลูกสมุดทางด้านซ้ายมือบนนะคะ แล้วมาที่ General นะคะจะมีชื่อ quest Oceanic Arena เนาะจะมีทั้งหมด 9 ข้อนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องทำทั้งหมด ให้เพื่อนๆทำเฉพาะข้อที่สามารถทำได้ง่าย ๆนะคะ โดยมีตามนี้เลย ทั้งหมดจะมี 9 ข้อนะคะ ซึ่ง 1ทำไปแล้ว 1 ข้อก็คือข้อที่ 2 นะคะ เป็นการส่งกล่อง Abandoned Chest of Slot นะคะ 100 กล่อง ซึ่งจะทำให้เราได้ EXP มา 30,000 ล้านเลยนะคะ แล้วก็ได้ Essence of Slot อีก 200 ก้อนเนาะ และของ quest อีก 1 ชิ้นนะคะ ต่อมาให้เพื่อนๆทำ quest 6 Person Battle นะคะ ก็คือปิดตัวละคร 2 ตัวนะคะ แล้วไปทำการต่อสู้กับ monster 50 ครั้ง เพื่อนๆก็จะได้ค่าประสบการณ์มาอีก 30,000 ล้านเลยนะคะ quest นี้ก็จะได้คูณ 2 ก็กลายเป็น 60,000 ล้านเลยนะคะเพื่อนๆ และก็จะได้ไอเทม quest มา 1 อย่าง แล้วก็ Oceanic Gold อีก 500 เหรียญค่ะ ต่อมาให้เพื่อนๆทำข้อนี้นะคะ Powerful Magic ก็คือให้ใช้ skill 100 ครั้ง เพื่อนๆก็จะได้ EXP อีก 35,000 ล้าน คูณ 2 ก็จะเป็น 70,000 ล้านเลยนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือให้แชร์ monster 5 ครั้ง เมื่อทำจบข้อนี้แล้วจะได้ EXP 20,000 ล้าน คูณ 2 ก็จะเป็น 40,000 ล้าน พร้อมกับของ quest 1 ชิ้น แล้วก็ Double EXP License 30 นาทีอีก 2 ใบเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าเลเวล 180 ก็มี quest ง่ายๆให้เราทำแล้วก็ได้ค่าประสบการณ์ที่เยอะมากๆ ต่อมานะคะเราจะฟาร์มเลเวลของ Mercenary ยังไงนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูวิธีการเพิ่มเลเวลให้กับ Mercenary แบบง่ายๆ ใช้เงินแก้ปัญหาแป๊บเดียวค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมกล่อง Abandoned Chest of Slot นะคะ ไว้ให้เยอะที่สุดแล้วแต่เพื่อนๆจะตุนได้เลยนะ โดยในนี้หนึ่งเตรียมไว้ 20,000 กล่องเนาะ โดยราคาในท้องตลาดตอนนี้ตกอยู่ที่กล่องละ 4 ล้าน 10,000 กล่องก็ประมาณ 40,000 ล้านนะคะ หลังจากนั้นพอเพื่อนๆเลเวล 180 เนี่ย ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Oceanic Arena Danger นะคะ ซึ่งไอเทมนี้จะได้จากการล็อกอินรายวัน แล้วก็ในช่วงโมงต่างๆ ที่ทางระบบส่งมาให้เนาะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะยัง bug อยู่ รอ GM เขาแก้ไข แล้วก็เดี๋ยวเราได้ไอเทมนี้มาก็เราสามารถเข้าไปใน dungeon นั้นได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันเลยเนาะ ทำไมถึงอยากจะเลเวล 180 ใช่ไหมคะ Mercenary เพราะว่าอาวุธสล็อตราคาถูกมากนะคะ เดี๋ยวเรนจะให้ดูนะว่าราคาถูกแค่ไหน อาวุธสล็อตราคาถูกมากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราใช้อาวุธสล็อตเนี่ยจะสามารถใช้ได้ตอนเลเวล 180 นะคะ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดค่าอาวุธได้เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าราคาถูกมากๆ ดังนั้นเราควรจะต้องรีบอัพเลเวล Mercenary ให้ 180 เราจะได้ใช้อาวุธที่ถูกนะคะ โดยทำดังนี้ค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่Oceanic Arena นะคะ ให้มาคุยกับ NPC Oceanic Arena Exchange เนี่ยนะคะ แล้วเราใช้กล่อง Abandoned Sheet of Slot นะคะ แลกFrozen Eternal Crystal แลกไปเลยค่ะ โดยเพื่อนๆแลกไปก่อนเลยนะ 250 ก้อน แล้วก็แลกอีก 250 ก้อน 20,000 กล่อง เราได้ก้อนน้ำแข็งมา 500 ก้อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคราวนี้เราได้ก้อนน้ำแข็งมาแล้วเนี่ย เราจะเอาก้อนน้ำแข็งเนี่ยไปแลกใบอัพเลเวลกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า NPC นั้นจะอยู่ที่ไหนนะคะ ให้เพื่อนๆมาที่ NPC นะคะ และพิมพ์คำว่า Antarc นะคะ เพื่อนๆจะเจอ NPC ท่านหนึ่งแล้วกด move to NPC เลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็น NPC ยืนอยู่ตรงนี้เลย ให้เพื่อนๆนำก้อนแข็งนะคะ ที่เรามีอยู่แลกใบอัปเกรด Mercenary ได้เลยนะคะ เริ่มที่เลเวล 180 เนี่ยนะคะ เพราะว่าเลเวลสูงสุด 180 จะใช้ 5 ใบแรกใช่ไหมคะ เลือกมาที่ Mercenary Level Up Ticket Level 180 นะคะ คือใบนี้สามารถอัพเลเวลของ Mercenary ได้มากสุดถึงเลเวล 180 โดยใช้ก้อนแข็งจำนวน 5 ก้อนต่อ 1 ใบนะคะ เรามีทั้งหมด 500 ก้อน ก็ได้ทั้งหมด 100 ใบ เราแลกได้ทีละใบนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็แลกไปเลยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะทำเป็นตัวอย่างสัก 10 เลเวลนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆเนาะ ก็คือแถวหน้าของหนึ่งเนี่ย ใน formation ของตัวละครนี้ก็จะมีลีนขุนแผน แล้วก็แอนนี่บราวนี่นะคะ หรือว่าไพเรตเนาะหนึ่งจะอัปเกรด 3 ท่านนี้ก่อน เพราะว่าเป็น mercenary ที่สำคัญของทีม เพราะว่าอยู่แถวหน้าก็อยากให้เขาเก่งก่อนใครนะคะ แล้วก็เอาใบนี้แหละมาอัพ mercenary ได้เลย เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถอัปเกรด mercenary ได้แบบสบายๆเลยนะคะ ที่สำคัญอัพได้ถึงเลเวล 181 เลยนะคะ เห็นไหมคะ สบายมากๆ คราวนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะฟาร์มเลเวลมายังไง เพื่อที่จะไปสู้กับ monster อื่นๆได้ เพราะมีหนทางในการได้เลเวลมาแบบง่ายๆนี้แล้ว คราวนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ว่าจะทำเลเวลเมอร์ยังไง ถ้า main นำโด่งไปเลย ก็ใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ได้เวลมาง่ายๆ แล้วก็ไปหาเงินต่อได้แบบสบายๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ